บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกตอนที่สี่ค่ะ
ฮ่าฮ่าช่างพูดจริง ช่างไม่เบาบางลงกว่าแต่ก่อนเลย
แล้วจะเอายังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากจนผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็ถ้าเมื่อพูดกันดีๆไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเด็ดขาด เอาเถอะ เป็นไงก็เป็นไป ต้องเล่นงานเสียให้ลายไปทั้งตัว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคุณโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคุณ
ใต้เท้าขอ ถ้าละอองไอ้ แม่ละออง แม่ละอองกระดะ แม่ละอองขึ้นกระไดมานี่แล้ว
อ่าฮ่าเคาะดีจริงตกกระโรกสิ
แหมคุณพ่อ อะไร วันนี้กลับบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับให้ทันคุณพ่อเลยทีเดียว
ก็ถ้าพ่อได้เลิกงานไวพ่อก็กลับมา
นั่นใครคะ
คนเข้ามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกลอเก่าของท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณนับถือฉันมันหนอยังไงขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนคุณอาของดิฉัน ทำไมดิฉันไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมือง เพิ่งเข้ามา แต่ฉันน่ะเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันเป็นคนจำคนแน่นัก
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันเห็นหล่อนครั้งก่อนหน้านี้นะอายุหล่อนได้เพียงสองปีเท่านั้น
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงรู้จักคุณแม่ของดิฉันละสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ แล้วคุณพ่อของดิฉันที่ตายล่ะคะ รู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่รูปที่ในห้องนอนของคุณแม่ รูปร่างสูง หน้าอกกว้าง ฉันดิฉันชอบหน้าเสียจริง หน้าตาดูเป็นคนซื่อใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเชียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเดาเอาในใจ คุณพ่อก็ได้บอกดิฉันว่าอย่างนั้นจริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้ามีคนมาบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีแล้วก็หล่อนไม่ยอมเป็นอันเชื่อเลยเทียวหรือ
จะเชื่อยังไง ดูในรูปก็รู้ว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องงานแต่งของดิฉัน
บอกแล้วฉันจะดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันเออฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้หรอคะ
ฉันจะขอตีตองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำร่อนไม่ได้ ฉันก็คงอวยพรให้ร่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะขึ้นเรือนเสียทีแล้ว คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายสนุกกว่า
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้สึกถึงความจริงเมื่อเดี๋ยวนี้เอง
พอล้ำ
เด็กคนนี้ได้วาดภาพพ่อของหล่อนไว้ในใจ เป็นคนดีไม่มีทิฏฐิ นี่นะครับ แหวนวงนี้เป็นของแม่นวล ผมมีติดตัวไปสิ่งเดียวก็เท่านี้แหละ ขอให้เจ้าคุณเมตตาผมสักที เมื่อถึงงานแต่งงานของแม่ละออ ให้มอบแหวนวงนี้แก่เขา แล้วบอกว่าเป็นของรับไว้ของผมส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ้ยฉันจะทำตามที่แกประสงค์อย่าวิตกเลย
ผมขออะไรอีกอย่าง
อะไรว่ามาสิฉันจะไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขาคงนับถือลูกเก่าผมอันนั้นว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเหมือนอา
ได้สิฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้บ้างสิอ่านี้มีสักห้าหกร้อยได้อยู่
ผม ผม
รับไว้เถอะไม่รับถึงกับโกรธกันเทียว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
เอาเถอะอย่าพูดให้มากนักเลยเงินเก็บใส่กระเป๋าไปเถอะแล้วก็คิดหาหนทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงๆ ทีเดียว ถ้าผมนะคิดโยกโยไปทางใดทางหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแขวอาญาจักเลย
เอาเถอะอย่าพูดให้มากนักเลยอย่าลืมทำตามที่ตั้งใจไว้นะอย่าลืมนึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะลืมร่อนไม่ได้เลย ภาพหน้าเขาร่อนจะติดตัวผมไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ละออไว้แก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณเป็นพ่อที่ดีกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอออย่าวิตกเลยแม่ละออน่ะฉันจะดูแลอย่างดีเหมือนเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที
สรุปด้วยความภาคภูมิใจของแม่ละออในบิดาที่ให้กำเนิดตนโดยไม่รู้ว่านายล้ำเป็นบิดาที่แท้จริง จึงเกิดความละอายใจและเห็นแก่ลูก ไม่เปิดเผยความจริงเพื่อให้แม่ละออมีชีวิตที่มีความสุขต่อไป
จบตอนที่สี่ค่ะ จบแล้ว ขยับมาตรงกลางหน่อย ซ้ายค่ะ พอ เข้ามาตรงกลาง
เจ็บคอจังเลย
เข้ามาตรงกลาง มองไม่เห็นค่ะ
นายนายเป็นไรหรอ
เจ็บคอนิดหน่อยอะ
สมหญิงเอาไอเทมลับมาสิ
เอานี่ไป
อ่านี่นายลองดู
คืออะไรหรอ
ยาแก้ไอตามมงกุฎไง
หืมโอ้ย โอ้ย
พอแล้ว
โอ้โหใช้ดีจริง ใช้ได้ใช้ดีต้องจิมมี่แว็กเฮ้ย
เฮ้ยผิดอัน
ยาแก้ไอตามมงกุฎใช้แล้วใช้ดีจริงๆขอบพระคุณครับ
จบแล้ว